10 กลางรุกเมตาครับ มาดูกันว่าในช่วงต้นปี 2024 นี้ มิดฟิลด์ตัวรุกหรือกองกลางที่เป็น CAM มีใครที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกครับเป็นเควินเดบรอยครับสำหรับเควินเดบรอยครับ ถ้าใครมีงบมี FP เยอะก็แนะนำตัวท็อปสุดไปเลยครับ ยิ่งท็อปยิ่งเก่งครับ ยิ่งใช้ FP เยอะยิ่งเก่งครับสำหรับเควินเดบรอยแต่ถ้าใครงบ soft ๆหน่อยครับ BTB 21 UCL พวกนี้บวก 5 ขึ้นไปกำลังดีครับเดี๋ยวขอแนะนำให้บวก 5 นะ ถ้าต่ำกว่านี้ขอเป็นบวก 8 แล้วกัน ปีพวกนี้สามารถใช้บวก 5 ได้เหมือนกันครับสำหรับเควินเดบรอยก็แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็นี่ 22U ค่าพลังกำลังสวย แต่ก็ราคาแอบแรงไปนิดนึงเนาะแต่ก็ถ้าใช้ก็ไม่ติดอะไรครับกับ FP 25 เนาะก็แนะนำครับอย่างน้อยๆก็ซื้อบวก 1 มา แล้วก็ไปตีบวกขึ้นเองนะครับสำหรับเควินเดบรอยในปีนี้น่าสนใจนะ ยืน CDM ได้เอ้ยยืน CM ได้ CAM ได้ ขยับขึ้นไปยืนหน้าต่ำยังได้เลยครับสำหรับเควินเดบรอยครับก็พลังเด่นๆ หลายๆ ปีที่มันจะมีคล้ายๆกันก็จะเป็น Early Cross ส่งไกลยิงไกลแล้วก็ Playmaker เนาะเดี๋ยวเราไปดู 24 TY ที่เข้ามาล่าสุดนี่มันก็จะมี Early Cross ส่งไกลยิงไกล Playmaker มี Swerve เพิ่มมากับ Finesse Shot เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูนี่แนะนำสำหรับคนงบน้อย FP น้อยที่จำกัดเนาะที่เราเฉลี่ยกันมาเล่นครับสำหรับเดบรอยเริ่มที่ 4 ดาวทุกปีเลยนะครับราคาปีนี้ก็ประมาณ 25,000 ก็ถือว่าก็ค่อนข้างแรงอยู่นะก็มาตีบวกเอาเองนะครับOVR รวมอยู่ที่ 111 เดบอยนี่อันอื่นๆ เรามองข้ามสปีดต้นความเร็วเนาะแต่การเลี้ยงบอลอะไรติดเท้าดีแน่นอนครับเนี่ยดูค่าควบคุมบอลกับส่งบอล 114 ครับส่งไกลก็ 116 นะ killer pass ได้ดี มี Early Cross เปิดบอลได้ส่งบอลดี ยิงไกลถือว่าโอเคเลยยิงคมเลยแหละ ยิงไกลสำหรับเควินเดบอยครับก็แนะนำให้มีติดทีมครับสำหรับเควินเดบอยในตำแหน่งกลางรุก ตัวต่อไปครับก็เป็นพาเวลเนตเวดครับสำหรับพาเวลเนตเวดครับถ้าปีอื่นๆ ขอบวก 5 เนาะสำหรับ LN ลง LN จนถึงกัปตันบวก 5 ขึ้นไปเนาะถ้าต่ำกว่านี้ขอเป็นบวก 8 ครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ คนมี FP เหลือครับ ก็เป็นปียูเวนตุสเป็นปีที่น่าสนใจ หรือว่าใครเผื่อเหลือเผื่อขาดก็เอาไอคอนครับเผื่อบวก 5 แล้วก็ขึ้นไปเป็น TM เนาะแต่ถ้าไม่คิดว่าจะไปแล้วก็เป็นพาเวลเนตเวดยูเวนตุสเนาะก็ราคาอยู่ประมาณ 13,000ครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงเหมือนกันตัวนี้ก็เป็นเกมรุกเหมือนกันครับเน็ตเวดยืนปีกได้กลางรุกได้หน้าต่ำได้แต่หน้าเป้าไม่เหมาะ skill move เริ่มต้นที่ 5 ดาวครับมี Early Cross เห็นไหมสองเท้าด้วยนะ ยิงไกลดีเลี้ยงบอลเร็ว มี Playmaker ด้วยครับ ราคาประมาณ 13,000 14,000 ค่าพลังเด่นๆครับสำหรับเน็ตเวดนี่จะดีกว่าเควินเดบอยที่เพิ่มความเร็วมาความคล่องตัวมาการเลี้ยงบอลได้ดีกว่า จบสกอร์ก็ถือว่าคมเหมือนกันยิงไกลก็ดีเหมือนกันครับก็ทรงคล้ายๆเควินเดบอยแต่เพิ่มการเลี้ยงบอลการเปิดบอลถือว่าเพิ่มพลังการยืนปีกมาได้ดีกว่าเควินเดบรอยครับก็แนะนำครับสำหรับ full team ทั่วไปหรือใคร full team อยู่ก็ไปอยู่ใน full team ได้ครับ ทั้งยูเวนตุสเนาะหลักๆเลย แล้วก็ปีอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไปยืนใน free team มากกว่าครับสำหรับพาเวลเนตเวดยืน CM ก็ได้นะครับสำหรับพาเวลเนตเวดก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ ตัวต่อไปครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับสำหรับซินเนดินซีดานครับสำหรับซีดานนี่แนะนำถ้าต่ำกว่านี้ถ้าเป็นปี กัปตันจนถึง BTB นี่ขอบวก 5 ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ขอเป็นบวก 8 เนาะแต่ถ้าแนะนำคนมีงบกลางๆก็ไปไอคอนเลยครับ หรือขยับขึ้นไปปียูเวนตุสก็ได้ แต่ผมมองว่าต้องเป็นคนมีงบจริงๆ เพราะว่า FP มันค่อนข้างเยอะนะสำหรับปียูเวนตุสก็แนะนำจริงๆก็ไอคอนนี่ครับ เพราะว่า FP มันลดมานิดนึง แล้วก็ไปเฉลี่ยเอาตัวอื่นลด FP เข้าไปเหมือนกันครับสำหรับซีดานนี้เป็นตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เหมาะครับยืนได้หลาย full team ด้วยทั้งฝรั่งเศสยูเวนตุสมาดริดเห็นไหมขอค่าพลังอยู่ที่ 114 ครับ ราคาประมาณ 25,000 ครับ skill move มาที่ 5 ดาวครับ มี finesse shot flair long passer เห็นไหมกองกลางตัวรุกนี่แนะนำเลยมี long passer playmaker แล้วก็ long shot ถือว่าโอเค swerve นี่ก็ได้นะ ส่งบอลได้ดีติ้ง chip shot ครับ แล้วก็ Technical Dribbler สำหรับซีดานครับเป็นตัวที่รูปร่างค่อนข้างดีนะสูงถึง 185 ถนัด 2 เท้าครับก็เป็นตัวที่จ่ายบอลดียิงดีแล้วก็คล่องเลี้ยงบอลดีเหมือนกันนะครับสำหรับซีดานเนี่ยเห็นไหมมาดูค่าพลังเด่นๆครับ speed ต้นความเร็วก็ถือว่าดีระดับหนึ่งรูปร่างก็ใหญ่ด้วยครับเห็นเลี้ยงบอลควบคุมบอลนะเลี้ยงบอลติดเท้าควบคุมบอลดี อีกอย่างมี skill move 5ดาวด้วยครับโยกซ้ายโยกขวานี่ไปตามทิศทางที่เรากำหนดได้อย่างแน่นอนครับค่าพลังส่งไกลยิงไกลก็ถือว่าดี 115 เป็นตัวที่ยิงไกลคมอยู่แล้วยิงได้ทั้งซ้ายขวา ขยับขึ้นไปเป็น CF ยังไม่ได้น่าเกลียดหรือขยับลงไป CM ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับซีนาดินซีดานครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ต้องมีติดทีมครับไม่ว่าจะเป็น full team หรือ free team ผสมก็ต้องมีครับสำหรับซีนาดินซีดานตัวต่อไปครับก็จะเป็นโยฮันคราฟครับสำหรับโยฮันคราฟนี่ปีตั้งแต่ PLN ลงไปถึงกัปตันนี่บวก 5 เนาะแล้วก็ที่เหลือก็ขอบวก 8 นะครับ แต่ถ้าแนะนำกลางๆเลยปีไอคอนกำลังดีครับ ก็ AP 28 นะ ถามว่า DC ดีกว่าไหม DC ดีกว่าครับ แต่ว่า AP เพิ่มมา แต่ถ้าใครเผื่อวันข้างหน้าที่จะงบเพิ่มขึ้นไปก็จับไอคอนมาก่อนครับสำหรับผมเนี่ยแนะนำหยิบไอคอนมาก่อนนะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับเห็นไหม 23,000 ตีกลมๆเลยก็ฟูได้ฮอลแลนด์เนาะหลักๆเลยฮอลแลนด์อาแจ็คบาซ่าหรือว่า free team ได้เหมือนกันครับสำหรับโยฮันครับครับสูง 180 ถนัด 2 เท้านะ skill move มาที่ 5 ดาวครับก็มี playmaker เห็นไหมก้อย flair technical dribbler แล้วก็ shooting chip shot อย่าง skill move มาที่ 5 ดาวนะครับโยฮันครับมาที่ 114เนาะดูค่าพลังครับยืนปีกได้หน้าต่ำได้ แล้วก็กลางรุกได้ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาได้เหมือนกันก็ยืนได้สารพัดตำแหน่งในแนวรุกนะครับสำหรับโยฮันครับสำหรับโยฮันครับเป็นตัวที่วิ่งเร็วเลี้ยงบอลดีเลี้ยงบอลติดเท้าทรงดี ยิงไกลถือว่ากลางๆครับตัวนี้จะออกสไตล์ที่หาช่องดีวิ่งเร็วส่งบอลดีเนาะก็เปิดบอลก็อยู่ในค่ากลางๆครับไม่ได้ดีมากครับสำหรับโยฮันครับก็ถือว่าเป็นตัวที่สารพัดตำแหน่งในแนวรุกครับสำหรับใครชอบสายแทงทะลุช่องหรือว่าเลี้ยงบอลดีๆ แนะนำตัวนี้ครับสำหรับโยฮันครับครับข้อดีคือมันคล่องเร็วคมเนาะแล้วข้อเสียมันคือบางครับสำหรับโยฮันครับก็ตัดสินใจกันดีๆครับแต่ถ้าใครไม่ติดที่ว่ามันบางไม่ชนอยู่แล้วก็จัดไปโยฮันครับเก่งอย่างแน่นอนครับผมตัวต่อไปครับก็เป็นลุดกุลิตครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะตั้งแต่ RTN ลงไปถึง ปีเชลซีขอบวก 5 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆ มีงบมี FP ก็ไอคอนไปเลยครับ ตอนนี้ราคากดลงมาเยอะแล้วเมื่อก่อนแสนกว่าครับ ตอนนี้เหลือแค่ 70,000 ครับ แต่ต้องแลกด้วย FP ที่ 29 ครับกุลิตนี่ยืนได้ทุกตำแหน่งนะตำแหน่งเลยครับ ก็ถึงลดก็ลดไม่เยอะครับสำหรับกุลิตนี่เห็นไหมหน้าเป้าหน้าต่ำกลางครับกลางกลางรุกเซนเตอร์ยังยืนได้ลดไม่เยอะเท่าไหร่เลยครับสำหรับค่าพลังครับสำหรับกุลิตครับเมื่อก่อนอยู่ที่140,000ตอนนี้เหลือที่ 70,000 ครับก็ลงมาถึง 50% ครับอยู่ได้หลาย full team เลยครับไม่ว่าจะเป็นฮอลแลนด์เชลซีมิลานเนาะก็เป็นตัวที่สารพัดตำแหน่งสารพัดประโยชน์เหมือนกันครับกุลิตราคาก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 เนาะตอนนี้พอเริ่ม skill move มาที่ 4 ดาวครับ มี long shot speed dribbler technical dribbler playmaker power header แล้วก็ shooting chip shot ครับสำหรับใครที่เบื่อกุลิตยืนกลางรุกจะขยับไปหน้าเป้าก็ไม่ได้เสียหายครับหรือขยับไปกลางรับก็ถือว่าใช้งานได้ด้วยความสูง 191 ถึงรูปร่างจะผอมแต่ว่าชนได้ดักบอลดีอย่างแน่นอนครับสำหรับรุดกุลิตเนาะค่าพลังเด่นๆครับ speed ต้นความเร็ว 113 115 ถือว่ามีพอตัวเลยครับด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ด้วยเลี้ยงบอลควบคุมบอลไม่ต้องห่วงครับเป็นตัวที่เลี้ยงบอลติดเท้าอยู่แล้ว การแย่งบอลอะไรก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับยิงไกลนี่ถือว่ากลางๆนะไม่ได้ดีมากแต่ส่งไกลนี่ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะส่ง curly pass อะไรพวกนั้นยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับหรือว่าจะไปยืนหน้าเป้าในการหาช่องหาตำแหน่งการขึ้นไปโหม่งดีหมดเลยครับแนะนำว่าถ้าไม่ได้ทำ full team หรือไม่ได้ทำอะไร แนะนำให้มีกุลิตติดทีมครับไม่ว่าปีไหนปีหนึ่งก็ดีครับสำหรับรุดกุลลิตตัวต่อไปครับที่แนะนำครับก็เป็นเดลเปียโลครับเดลเปียโลนี่ใช้งานได้หมดเลยนะ ก็ถ้าเป็นปีกัปตันหรือ LN นี่แนะนำบวก 5 ขึ้นมาครับถ้าต่ำบวกนั้นขอบวก 8 ครับแต่ถ้าราคาไม่แรง FP ไม่แรงก็ไอคอนได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเหลือ FP ก็ขยับไปยูเวนตุสครับแต่ถ้าแนะนำตอนนี้ไอคอนก่อนครับสำหรับเดลเปียโลเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็วครับเพิ่งอัพค่าพลังมาเมื่อก่อนวิ่งไม่ถึง 110 นะตอนนี้ความเร็ว 111 นี่เห็นไหมอยู่ได้ใน full อิตาลียูเวนตุสครับสำหรับเดลเปียโลขนาด2เท้าสูง 174 นะตัวนี้คล่องเร็วแต่ชนไม่ได้เดลเปียโลราคาประมาณ 5,000M ครับเตรียมกลมเลยมี finesse shot ครับ long shot playmaker technical dribbler ครับยิงไกลทำทางให้เพื่อนดีปั่นโค้งได้ดีครับแล้วก็มี technical dribbler skill การเอาตัวรอดได้สูงครับสำหรับเดลเปียโลสำหรับเดลเปียโลเนี่ยเห็นไหมค่าพลังเด่นๆก็เห็นไหมเลี้ยงบอล 115 เลี้ยงบอลติดเท้าครับจบสกอร์ 114 ยิงได้ 2 เท้าครับยิงไกลก็ 114 ถือว่ากลางครับด้วยความที่เป็นตัวที่หาทำสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีหาช่องดียืนได้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้า หรือมิดฟิลด์ตัวรุกได้เหมือนกันครับสารพัดตำแหน่งในแนวรุกครับสำหรับเดลเปียโลตัวต่อไปครับก็เป็นคาริมเบนเซม่าครับแนะนำ 22 UCL ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าใครพอมีงบหน่อยก็เป็น DC ได้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยแลกกับ FP 28 ครับสำหรับคาริมเบนเซม่าสูง 185 นะ ถนัด 2 เท้าซ้าย 5 ขวา 5 ครับ ก็ดูปีดีๆนะ ถ้าแนะนำก็ให้เอาปี 2 เท้ามาครับเบนเซม่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้เร็วมาก ยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยแต่รู้สึกว่าเวลายิงในกรอบเขตโทษเป็นตัวที่ จบดีครับบริเวณกรอบ 6 หลาหรือไม่ไกลเกินไปครับเป็นตัวที่จบคมนะแต่โหม่งบอลไม่ดี หรือว่าการเปิดโหม่งนี่ไม่แนะนำครับสำหรับเบนเซม่าก็ค่ามูลค่าก็ประมาณ 10,000 M ครับมี skill move ที่ 4 ดาวมี finesse shot playmaker แล้วก็ technical dribbler ครับสังเกตดูที่เรามาส่วนใหญ่จะมี playmaker แทบจะทุกตัวนะครับสำหรับกลางรุกเนาะก็อยู่ได้ทั้ง full มาดริดหรือฝรั่งเศสครับค่าพลังเด่นๆครับเห็นไหม speed ต้นความเร็วจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีการควบคุมบอลเลี้ยงบอลเห็นไหมก็ถือว่าสูงครับเอาไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วเนาะเนื่องจากว่าตำแหน่งจริงๆ คือกองหน้าครับสำหรับคาริมเบนเซม่าเนาะส่งสั้น 112 ครับ ส่วนใหญ่กองหน้าเนี่ยส่งสั้นมันจะน้อยนะ ถ้าเป็นกองหน้ากึ่งตัวรุกมันก็จะเป็นตัวที่ส่งบอลค่อนข้างดี จบสกอร์ 118 ครับ จบสกอร์ 118 นี่จบ ในบริเวณกรอบ 18 หลาเป็นตัวที่ดีครับ แต่ถ้าขยับออกมาจากนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่เล่นมาเนาะโหม่งบอลถึง 115 ครับ แต่ก็เวลาไปใช้งานจริง ๆ ก็ต้องดูจังหวะดีๆครับ เนื่องจากเบนเซม่าก็เป็นตัวที่ถ้าจะไปใช้โหม่งจริงๆ นี่ก็แอบใช้งานยากเหมือนกันครับสำหรับคาริมเบนเซม่าในการเปิดโหม่งเนาะยืนตำแหน่งหาช่องอะไรดีอยู่แล้วนะครับ การยืนตำแหน่งอื่นๆครับก็เห็นไหม STCF CAM 112 ทั้งหมดครับ เพราะว่าถ้าไปยืนปีกมันก็ 111 มันไม่ work อยู่แล้วถ้าไปยืนปีกครับ เนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ไม่มีความเร็วครับสำหรับคาริมเบนเซม่าตัวต่อไปครับก็เป็นเฟเดริโกเคียซ่าครับแนะนำ LOL บวก5เนาะขึ้นมาถึง HC บวก5แต่ถ้าไอ้งบยังไม่ค่อยนี่ก็ถือว่า PFC ก็ถือว่างบไม่แรงนะ 45,000แต่ถ้ามีงบก็ใช้บวก5ไปเลย แต่ถ้าไม่มีงบก็บวก3เป็นอย่างต่ำเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมแนะนำที่บวก5ครับ เนื่องจากผมว่า 45,000 ตอนนี้ไม่ได้แรงนะ เดือนเดียวก็เก็บได้ละ AP 26สูง175 ครับ ถนัด 2 เท้าครับสำหรับเฟเดริโกเคียซ่าเนาะ skill move มาที่ 5 ดาวครับ มีปีนี้จะไม่มี playmaker นะสำหรับเคียซ่า เคียซ่าทุกปีก็ไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่ามายืนตัวรุกได้ครับสำหรับเคียซ่า เป็นตัวที่เลี้ยงบอลเร็ว ไปกับบอลได้ดีครับ มี skill เอาตัวรอดได้สูงด้วย ราคาตอนนี้ก็ 45,000เนาะ full ยูเว่หรือว่า full ทั่วไปได้เหมือนกันที่เป็นใช้ปีผสมได้เหมือนกัน ก็มายืนดูค่าพลังเด่นๆครับปีกซ้ายปีกขวา 115 เห็นไหมหน้าต่ำ114 กลางรุก 114 เห็นไหมก็มันลดไม่ได้เยอะมากครับสำหรับเคียซ่าเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเด่นๆครับใน speed ต้นความเร็ว 121 122 ครับเป็นตัวที่เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีอยู่แล้วเนาะควบคุมบอลเลี้ยงบอลไม่ต้องพูดถึงครับบอลติดเท้าอยู่แล้วเนื่องจากเป็นปีกสายเลี้ยงกระชากลากเลื้อยอยู่แล้วครับจบสกอร์ 115 ก็ยิงได้ 2 เท้าด้วยนะครับเปิดบอล 110 ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเปอร์เซ็นต์ในการเปิดบอลแต่การหาช่องยืนตำแหน่งอะไรพวกนั้นดีครับแต่มันจะมีข้อเสียที่ว่าการส่งบอลพวกนั้นมันจะไม่ค่อยได้ดีเหมือนพวกเดบอยกุนลิตหรือซีดานเน็ตเวตอะไรพวกนั้นเนาะแต่ว่าแลกมาด้วยความเร็วครับเลยแนะนำเอาไปยืนมิดฟิลด์ตัวรุกได้เหมือนกันครับแต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือรูปร่างค่อนข้างเล็กนะสำหรับเฟเดริโกเคียซาตัวต่อไปครับก็จะเป็นยูเซบิโอยูเซบิโอนี่ BTB จนถึงนี่ต้องใช้บวก5นะแต่ถ้าแนะนำคนมีงบก็ ไม่ได้สูงมากก็ขอเป็นไอคอนบวก1ก็ถือว่าได้แล้วนะ skill move เริ่มต้นที่ 4 ดาวครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 15,000ครับ ตอนนี้ถือว่าไม่แรงนะ ก็สามารถไปต่อได้ครับ ใครมีงบมีนี้เนาะก็มี Playmaker ครับ Speed Dribbler แล้วก็ Long Shot ครับ แล้วก็มี Flair สำหรับ UCBO นี่ถ้าจะ full team จริงๆ ก็ได้คงได้แค่โปรตุเกสครับ ทีมอื่นไม่ work เท่าไหร่ครับส่วนค่าพลังเด่นๆครับ เห็นไหมตัวรุกเห็นไหมตำแหน่งที่ไปยืนในเกมรุกได้หมดเลยครับสำหรับ UCBO มีความเร็วกับ speed ต้นนี่ 119 เลี้ยงบอล 119 เลี้ยงบอลติดเท้าเร็วแต่ความคล่องนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเนื่องจากมี skill move เพียงแค่4ดาวเพียงเท่านั้นครับส่งสั้น 105 ครับก็ถือว่าเป็นทรงที่แทงทะลุช่องอะไรไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับสำหรับ UCBO เนื่องจากเป็นกองหน้าจ๋าๆหน่อยเพราะถ้าเทียบกับเบนเซม่าเบนเซม่าจะทรงดีกว่านี้ แต่ตัวนี้จะวิ่งเร็วกว่าเยอะมากครับ ก็คนละสไตล์เลย ค่าโหม่งบอลก็ถือว่าไม่ดีนะ ถ้าไปยืนปีกนี่เป็นปีกที่ตัดเข้ามาจบเองยิงเองหรือ cut back ให้เพื่อน ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกัน เพราะอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของ UCBO คือยิงไกลครับ สังเกตดูว่าส่วนใหญ่ที่เราจะเอามาก็เป็นตัวนักเตะที่ยิงได้ดีเนาะยิงทั้งสองเท้าก็เป็นสองเท้าแทบทุกตัวเลยที่เราเอามาแนะนำเสนอในวันนี้นะครับก็แนะนำให้มีติดทีมเหมือนกันสำหรับ UCBO ตัวต่อไปครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยครับสำหรับซอนฮึงมินเนาะถ้าเป็นปี CC ลงไปขอบวก5นะแต่ถ้าไม่นี่มากก็ขอ FC บวก1ครับสำหรับซอนฮึงมินครับเป็นตัวที่วิ่งเร็วหาช่องดีคม 2 เท้าคล่องด้วยครับถึง skill move มาที่ 4 ดาวก็ถือว่าเป็นตัวที่คล่องครับตอนนี้ราคาแค่11,000เองตอนนั้นผมซื้อเกือบจะ 20,000นะราคาก็อยู่ได้ทั้ง full สเปอร์ครับสเปอร์เป็นหลักเลยหรือเกาหลีใต้ก็ได้ skill move มาที่ 4 ดาวนะแต่ข้อดีปีนี้มี Early Cross ขึ้นมาแล้วนะปีหลายๆ ปีจะไม่มีนะ Finesse Shot Long Shot Speed Dribbler Technical Dribbler ครับแต่ว่าซอนฮึงมินจะเป็นตัวที่ไม่มี Playmaker ครับเนื่องจากว่าเป็นปีกจ๋าๆไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวครับเรื่องเด่นๆครับซอนจะเป็นตัวที่คล่องเร็วเลี้ยงบอลดี แต่ว่าบางมากกับสำหรับซอนเปิดบอลก็ถือว่าเปิดบอลดีเลยสำหรับปีนี้ขนาดเลเวล1บวก1ครับไปถึง 114 แล้วอีกอย่างมี Playmaker ด้วยค่าจบสกอร์ 119 เห็นไหมยิงใกล้ 116 ยิงไกลจบสกอร์ได้หมดเลยครับไม่ว่ายิงไกลยิงใกล้ระยะ 6 หลาอะไรพวกนั้นยิงได้หมดเลยครับสำหรับซอนฮึงมินเนาะการมายืนตำแหน่งอื่นๆได้หมดเลยครับเห็นไหมในด้านตัวรุกได้หมดครับสำหรับซอนฮึงมิน แต่ว่าการจะส่งบอล killer pass อะไรพวกนั้นนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถือได้ว่าทำได้ในระดับกลางครับ แต่ว่าต่อบอลชิงบอลได้เหมือนกันครับสำหรับซอนฮึงมิน ก็ครบ 10 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกลางรุกยอดนิยมกลางรุกยอดนิยมในช่วงต้นปี 2024 นี้เนาะเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับที่ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่ครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบมากที่สุดสำหรับการยืนตัวรุกเนาะตัวนี้จะเป็นตัวแถมครับก็เป็นโทมัสมูลเลอร์ครับก็ใช้ได้หมดตั้งแต่ World Cup ลงไปเนาะก็ใช้บวก5แล้วถ้าต่ำกว่านั้นขอเป็นบวก8นะถ้าต่ำกว่า 21U ขอบวก8ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าถามผมผมอยากให้ใช้บวก8ขึ้นไปอยู่แล้วเนาะยังไม่นี่เลยก็ขอเป็นสักเนี่ยเห็นไหม BLH บวก8ก็ได้นะหรือว่าราคาก็กำลังดีได้แรงมากเพราะว่ามูลเลอร์มันแค่ 3 ดาวครับถ้าปีนี้บวก8เห็นไหมมันได้ถึง 6 ดาวครับเพราะว่าปีนี้มันเริ่มต้นที่ 4 ดาวนะครับสำหรับมูลเลอร์ที่แนะนำครับปีนี้มันจะเป็นปีที่ซ้าย 4 ขวา 5 แต่หลาย ๆ ปีอื่น ๆ มันจะเป็นซ้าย 5 ขวา 5 แต่ แนะนำปีนี้ครับ เนื่องจากราคาก็ไม่แรง skill move ก็เยอะครับ มี Injury Free Fitness Shot Playmaker แล้วก็ใส่ก้อยของสนามเนาะราคาก็ประมาณ 30,000M ครับบวก8 FP 26 เพียงเท่านั้นครับ สูง 186 ครับสำหรับมูลเลอร์ที่แนะนำมาปีนี้ครับ ก็สปีดต้นความเร็ว 111 115 ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเร็วนะแต่แลกมาด้วยที่ความสูงถึง 186 เป็นตัวที่โหม่งบอลดีอีกตัวหนึ่งครับ หาช่องดีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมยืนตำแหน่ง 122 ครับควบคุมบอล 115 ส่งสั้น 111 ครับ จบสกอร์ 115 เห็นไหมสำหรับโทมัสมูลเลอร์ส่วนตัวมันชอบอยู่ส่วนตัวแล้วเนื่องจากมันหาช่องดีชอบสอดขึ้นไปโหม่ง เวลาเราเปิดอะถ้าไปยืนกลางรุกยิ่งสอดเข้าไปโหม่งหาช่องการจบสกอร์ได้ดีมากอีกตัวหนึ่งครับเห็นไหมค่ายืนตำแหน่งเห็นไหมตัวรุกได้หมดทุกตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะไปยืนปีกก็เปิดบอลดีเหมือนกันถึง 112 นะครับสำหรับโทมัสมูลเลอร์หรือว่าถ้าเป็นปี top สุดตอนนี้ก็เป็น DC เห็นไหมเปิดบอลก็ถึง 110 ถนัด 2 เท้าด้วย แต่ว่าสูงเพียง 185 เพียงเท่านั้นครับจบสกอร์ 117 ยืนตำแหน่ง 120 เห็นไหมโคตรดีเลยสำหรับโทมัสมูลเลอร์ก็อันนี้เป็นตัวแถมครับที่แถมมาแล้วเพื่อนๆชอบกลางรุกตัวไหนกันบ้างครับ ลองแนะนำกันมาใต้คลิปนี้หน่อยครับก็สำหรับที่ผมเลือกมานี้ก็จะนับมาจากที่ top rank ที่เห็นเขาใช้เยอะที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้มันวัดไม่ได้แล้วเนื่องจากเขาใช้ full team กันเป็นส่วนใหญ่ แต่ที่ผมเลือกมาก็จะเน้นหลักๆ คือ 2 เท้าเนื่องจากตัว 2 เท้าที่มันเป็นตัวที่เป็นการใช้งานง่ายขึ้นครับไม่ว่าจะเข้าซ้ายหรือขวาเราสามารถเปิดหรือยิงได้ทั้ง 2 เท้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี playmaker ครับสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีส่งบอลดีก็จะดีมากครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกเนาะก็หลักๆเลยสร้างโอกาสให้เพื่อนส่งบอลดี 2 เท้าครับแนะนำหาประเภทนี้ให้ได้ครับ ก็จะได้มิดฟิลด์ตัวรุกหรือกลางรุก meta ในฉบับของเราเองครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตัวอื่นนำเสนอก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปแนวนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเราด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ